กลับมาพบกับ Queen H กันอีกแล้วนะคะ และใน Random Episode นี้ค่ะ เราก็จะมาดูกันนะคะว่าเรื่องราวระหว่างคุณและเขาจะเป็นอย่างไรบ้างค่ะ ใครก็ตามที่ดูคลิปนี้อยู่ นี้เป็นของคุณนะคะ น้อมรับพลังงานบวกๆ พลังงานดีๆ และมาไขข้อสงสัยในหัวใจคนของคุณพร้อมกันกับ Queen H ได้เลยค่ะ รอดูได้เลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูกันค่ะว่า Random Episode ที่ 11 นี้เนี่ยเป็นภาคต่อจากภาคที่ 10 เนี่ยเป็นยังไงนะคะ ไม่ว่าคุณจะดูภาคนี้เลยเป็นภาคแรกนะคะ คุณก็สามารถย้อนไปดูภาคอื่นๆได้นะคะ feel เหมือนซีรีส์หนึ่งกุกค่ะ แต่ใดๆค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ นี่คือ job reading นะ เพราะฉะนั้นมันเป็นดวงโดยรวมนะคะ อย่านำมันไปตัดสินใจใดๆจนกว่าเราจะได้เช็คดวงส่วนตัวด้วยกันค่ะ ซึ่งรายละเอียดการเช็คดวงส่วนตัวด้วยกัน การขอคำปรึกษาการโค้ชการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะ อยู่ในช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการนะคะ มารับพลังงานดีๆกันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กด thanks เป็นค่าครูให้กันด้วยค่ะสำหรับ energy ที่ Queen ได้ channel มานะคะ เบื้องต้นนะคะ Queen ได้สัมผัสมาก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือ this one เป็น energy หลัก between you guys นะคะ ก็คือ Eight of Wands ค่ะ Queen รู้สึกว่าบางคนในที่นี้นะคะกำลังเดทอยู่กับชาวต่างชาติคนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนนะคะ หรืออาจจะเดทอยู่กับคนที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางนักบินสจวตแอร์ต่างๆนะคะ อาจจะเป็นไกด์ด้วยก็ได้หรืออาจจะเป็นคนที่ทำงานในเรื่องของการเดินทางนะคะ มีการเดินทางค่อนข้างบ่อยโดยเฉพาะการเดินทางต่างประเทศนะคะควีนรู้สึกว่าบางคนในที่นี้กำลังรอคอยการติดต่อจากคนของคุณอยู่นะคะ คนที่คุณนึกถึงอยู่เนี่ยคุณก็อยากจะรู้ว่าเป็นยังไงนะคะ คุณส่ง message ไปแล้วแล้วคุณก็รอการติดต่อจากเขานะคะ และคุณเชื่อว่าอีกไม่นานหลังจากนี้เนี่ยคุณจะได้รับการติดต่อจากคนคนนี้นะคะ หรืออาจจะเห็นเขาบนโซเชียลมีเดียค่ะ บางคนนะคะอาจจะเกี่ยวข้องกับ ชาวยุโรปค่อนข้างโดดเด่นนะคะ แล้วก็ชาวอเมริกาด้วยนะคะควีนรู้สึกว่าคุณชอบคนของคุณมากๆ คุณรู้สึกตื่นเต้น มันมีเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้น ความรู้สึกของคุณมันดูตื่นเต้น เช่น คุณรู้สึกว่าเฮ้ยอีกไม่นานเนี่ยฉันได้เจอกับเขา หรือถ้าบางคนในที่นี้เป็น twin flame relationship กัน คุณก็รู้สึกว่าการ reunion เนี่ยใกล้เข้ามาแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ คุณชอบคนคนนี้มากๆค่ะ แล้วคุณก็ดู in love มาก คุณพูดถึงเขาให้เพื่อนของคุณฟังบ่อย คุณพูดถึงเขาให้คนที่คุณสนิทฟังบ่อยนะคะ และคุณก็นึกถึงเขาบ่อยในช่วงนี้นะคะ มันเป็น feeling ของเหมือนกับมี butterfly in your stomach นะ มันเหมือน in love อะไรเงี้ย ฟังเพลงอะไรก็เป็นเขาไปหมดเลยนะคะ มองไปทางไหนก็เป็นเขาเต็มไปหมดนะคะ มีแต่ความคลั่งรักเต็มไปหมดเลยค่ะ คุณคลั่งรักขนาดนี้แล้วเรามาดูกันนะคะว่าคนของคุณคลั่งรักคุณจริงๆหรือเปล่านะคะ นี่คือ energy ของเขาค่ะ คือ the world นะคะ ชัดเจนมาก ๆ เลยค่ะว่าคนที่คุณดีลอยู่ด้วยเนี่ยน่าจะเกี่ยวข้องกับต่างประเทศอย่างชัดเจนนะคะ บางคนอาจจะเป็น soulmate กัน บางคนเป็น twin flame กันด้วยนะคะ energy ยังคงคงที่อย่างต่อเนื่องนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะเดทอยู่กับคนที่ popular นะคะ อาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะคะ อาจจะเป็นคนในวงการบันเทิงนะคะ วงการไอดอลต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ คือสิ่งที่ควีนสัมผัสได้นะคะควีนรู้สึกว่าเขาเองก็คลั่งรักคุณเหมือนกัน เขารู้สึกว่าชีวิตเขา complete เมื่อมีคุณนะคะ เขารู้สึกว่าเขาแบบ into you จริงๆอ่ะ They are totally into you อ่ะ คือควีนเห็นแต่คำว่าคลั่งรักคุณก็ตื่นเต้น คุณก็คลั่งรักเขา เขาก็คลั่งรักคุณเหมือนกันค่ะควีนจะบอกแบบนี้นะคะว่าคุณเปรียบเสมือนโลกทั้งใบของเขาเลยในตอนนี้ แล้วก็เป็นคนที่เขาเนี่ยอยากจะใช้เวลาร่วมด้วยนะคะ ถ้าณตอนนี้ไม่ได้คุยกันเนี่ย เขาก็มีความคิดของการอยากคุยกัน อยากใกล้ชิดกันนะคะ อยากได้ใช้เวลาร่วมกันนะคะ อยากจะกลับมาทำให้ความสัมพันธ์ของเราเนี่ยสนิทสนมกันมากขึ้นค่ะ เขา feel peaceful with you เขารู้สึกสงบสุข รู้สึกผ่อนคลาย รู้สึกสบายใจ เมื่อได้อยู่กับคุณ เมื่อได้คุยกับคุณนะคะ และเขาก็รู้สึกว่าเขา grateful for you อ่ะเขาโชคดีที่เขามีคุณ เขารู้สึกโชคดีที่จักรวาลเหวี่ยงคุณมาให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขารู้สึกโชคดีมากๆนะคะ และที่สำคัญคือ you complete him คุณเติมเต็มเขาจริงๆนะ คุณทำให้โลกทั้งใบของเขาเนี่ยสว่างสดใส คุณทำให้ชีวิตของเขาดีขึ้นนะคะ และเขาก็รู้สึกภาคภูมิใจที่มีคุณอยู่ในชีวิตค่ะ ต้องบอกแบบนี้นะคะว่าเขาเนี่ยอยากสละโสดเพราะคุณเลยค่ะ และเขาก็อยากที่จะ มีคุณอยู่ในชีวิตเรื่อยๆ เขาชอบคุณมากๆเลยนะ คือมันเป็น energy ที่บวกมาก บวกกว่าครั้งที่แล้วแล้วอีกนะ มันเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับแบบ อยากที่จะ พัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกขั้นหนึ่งอะใช้คำนี้เลยแหละ อยากที่จะ ให้ความสัมพันธ์เนี่ย ถ้าตอนนี้ไม่เป็นคนคุยอะก็คืออยากจะเป็นแฟน ถ้าตอนเนี้ยไม่ได้คุยกันก็คืออยากจะคุยกัน อยากจะกลับมาสม่ำเสมอในความสัมพันธ์อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วเขาก็รู้สึกมั่นใจในความสัมพันธ์ตรงนี้มากๆเลยนะคะ ว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ใช่ เป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เกิดมาเพื่อกันและกันนะคะนะ และควีนเชื่อว่าความสัมพันธ์ตรงจุดนี้เนี่ยค่ะ มันจะ lead ไปสู่ commitment relationship ได้ในอนาคต การ engage หรือการแต่งงานเลยนะคะ เพราะว่าคนคนนี้เนี่ยเขา happy เขา fulfill ที่ได้อยู่กับคุณจริงๆค่ะ คุณคือ perfect match สำหรับเขานะคะถ้างั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่กันต่อนะคะ ว่ามีอะไรอีกไหมที่คุณต้องรู้นะคะ ใดๆก็คือนี่คือ job reading นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากเช็คดวงส่วนตัวด้วยกันก็หลังไมค์มาหารือมาปรึกษากับควีนเป็นการส่วนตัวได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะ จะดูดวงจะโค้ชจะเปลี่ยนเบอร์นะคะ ได้หมดเลยค่ะ หรือถ้าใครอยากจะอุดหนุนนิยายของควีนเนี่ยก็สั่งซื้อได้นะคะใน Line My Shop Line เดียวกับดูดวงนะคะ มาซื้อนิยายก็เหมือนมาดูดวงนะคะ เงินที่ได้ตรงจุดนี้เนี่ยแบ่งไปทำบุญด้วยนะคะนะ อ่ะไหนดูซิว่ามีอะไรที่ต้องรู้เกี่ยวกับคนคนนี้อ่ะเขารู้สึกกับคุณอย่างนี้แล้วอ่ะแล้วมันยังไงต่ออ่ะไหนว่ามา
Tired of messing around with the F boys. It was like a job, kept me employed. But now I'm moving on to the next point. Try to date a prince.
โอเคนะคะ ในเมื่อคลั่งรักขนาดนี้แล้วบางคนนะคะก็อาจจะมีคำถามกับตัวเองนะคะ ได้แต่ตั้งคำถามอยู่ในใจนะว่าเออชอบฉันขนาดนี้แล้วทำไมมันยังช้าๆอยู่อย่างนี้ล่ะ this one นะคะก็คือ Man of Swords นะคะนะ and the next card นะคะก็คือ this one ค่ะ Seven of Coins นะคะและ the next card เลยนะคะก็คือ Knight of Coins ค่ะ บอกได้แบบนี้ค่ะที่เขารอไม่ใช่รออะไรหรอก รอให้ตัวเองประสบความสำเร็จแล้วก็มั่งคั่งในแบบที่ตัวเขาต้องการอยู่นะคะ คือรู้สึกว่าชีวิตของเขาในตอนนี้เนี่ยกำลังทำบางอย่าง ลองผิดลองถูกในการทำบางอย่างในชีวิตที่ไม่ใช่เรื่องของความรักนะ อาจจะเป็นเรื่องงานเขาอาจจะเพิ่งได้งานใหม่นะคะ เขาเพิ่งจะได้กลับไปทำงานสำหรับบางคนหรือบางคนเนี่ยคิดอยากจะทำธุรกิจคนของคุณนะอยากทำธุรกิจ บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับคณะวิทยาศาสตร์นะคะ วิศวะนะคะ นั่นคือสิ่งที่โดดเด่นนะคะ อาจจะจบวิทยามาหรือว่าเรียนวิทยาอยู่นะคะ หรือ อาจจะเป็นแบบเภสัชสำหรับบางคนด้วยในสิ่งที่คุณสัมผัสได้ จริง ๆ ทหารตำรวจก็โดดเด่นด้วยเหมือนกันนะคะใดๆก็คือ energy ตรงนี้เนี่ยควีนรู้สึกว่า เขาอยากจะเรียนรู้จากคุณ คือเขาเลือกคุณแล้ว แต่เขายังไม่ขอคุณเป็นแฟน เพราะเขาอยากให้ชีวิตของเขามั่นคงก่อน และนอกจากนี้เนี่ยเขาก็อยากจะรู้จักคุณมากขึ้นนะคะ อยากจะรู้ว่า เราจะเข้ากันได้ใช่ไหมอะไรเงี้ย คือจริงๆเขาก็มีคำตอบอยู่ในใจแหละว่าเราเข้ากันได้แล้วมันก็ดีมากๆด้วยนะคะ ที่มันเป็นอยู่ แต่เขาก็อยากจะให้เวลาในความสัมพันธ์นี้อีกหน่อย เขาดูไม่ rush ในเรื่องของความสัมพันธ์ในขณะที่คุณอาจจะ rush ในเรื่องของความสัมพันธ์เพราะอาจจะคุยกับคนนี้มาสักระยะหนึ่งแล้ว แต่มันก็ยังไม่ได้แบบคืบหน้าไปไหนสักทีหนึ่งนะคะนะ แต่เชื่อควีนเถอะค่ะช้าๆได้พร้าเล่มงามและความสัมพันธ์ตรงนี้เนี่ยมันเหมือนกับเขาเลือกคุณแล้วจริงๆ เพียงแต่เขาขอไปจัดการชีวิตของเขาเองก่อนค่ะควีนรู้สึกว่าบางคนของคุณอาจจะมีการลงทุนนะคะ ลงเงินหรือการขายของหรือการค้าขายบางอย่างนะคะ นั่นคือสิ่งที่โดดเด่นและควีนก็รู้สึกว่าเขาต้องการให้ตัวเองประสบความสำเร็จมากกว่านี้นะคะ อยากมีเงินที่มากกว่านี้รวยอยู่แล้วขอรวยมากกว่านี้ก่อนนะคุณอาจจะมองว่าเขารวย แต่เขาก็มองว่าเขาก็ไม่ได้รวยขนาดนั้น แบบเงินแค่นี้มันไม่พออะไรเงี้ยเหมือนขอหาเงินมากขึ้นนะคะ ด้วยความที่ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนั้นค่อนข้างมั่นคง เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยชิลๆในความสัมพันธ์แล้วก็เลยดูไม่ได้รีบในสายตาของเขานะคะ มันก็เลยช้านิดนึง แต่ช้าๆได้พร้ามงามนะ อย่างจะบอกว่าเขาอยากจะให้ความสัมพันธ์นี้มันเกิดขึ้นนะคะ และเขาก็มีความสุขมากที่มีคุณค่ะ เขารู้สึกอบอุ่น รู้สึกสบายใจ รู้สึกผ่อนคลายนะคะ และควีนก็รู้สึกว่าเขาอยากให้ความสัมพันธ์ไปสู่จุดที่เป็น committed relationship ในอนาคตI told you before เขาควีนพูดไปแล้วเรื่องตรงนี้นะคะ และควีนก็จะพูดอีกว่าเขาอยากมีคุณอยู่ในชีวิตจริง ๆนะคะ เขารู้สึกดีมากๆนะแล้วก็รู้สึกว่าความรู้สึกที่เขามีให้คุณนั้นมั่นคง และคุณก็มั่นคงต่อเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยรอหน่อยนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้างั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ หรือสิ่งที่เขาจะทำแล้วแต่ว่าไพ่จะขึ้นอะไรนะคะ ในเร็วนี้นะ เพราะว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราก็มาเจอกันอีกนะคะ ใน random episode ถัดไปนะคะ โอเคอ่ะ โอเคนะคะทุกคนควีนนะคะก็ขอฝากทุกคนนะคะ ในการกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใครที่เพิ่งมาใหม่นะคะ กด subscribe ไว้จะได้ดู episode ถัดไปรับพลังงานบวกๆอย่างต่อเนื่องนะคะ ส่วนใครที่ กด subscribe แล้วขอบพระคุณมากๆนะคะ ใครคอมเมนต์เนี่ยขอให้คุณสุขสมหวังในความรักคำทำนายวันนี้เป็นจริงนะคะ ใครที่กด thanks ให้ Queen กด donate ให้ Queen นะคะ เงินตรงนี้เนี่ยนำไปทำบุญด้วย เพราะฉะนั้นขอให้บุญกุศลที่คุณได้ด้วยการแบบ donate นะก็ขอให้ช่วยหนุนนำให้คุณนะคะ ได้คนคนนี้เป็นแฟนอย่างรวดเร็วฉับพลันทันทีนะคะ ให้มันราบรื่นไวๆแบบ คูณร้อยเลยนะคะสาธุ99 นะคะ อวยพรใครแล้วมักเป็นจริงเสมอ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝากด้วยนะคะนะ โอเคมาเขาจะทำยังไงกับคุณต่อไปนะคะ
Instead of a simp, yeah. Someone who's gonna love me through my good, bad, and
เป็นในเร็วๆนี้ถามว่าเขาจะทำยังไงกับคุณต่อไปนะคะควีนรู้สึกว่า this one นะคะ Seven of Cups นะคะ Two of Coins นะคะ ยังไม่แน่นอนเลยค่ะว่าจะทำยังไงต่อไปนะคะ หมายถึงอาจจะยังไม่ได้ขอเป็นแฟนใน episode ถัดไป Page of Wands นะคะ แต่น่าจะมีการติดต่อสื่อสารกันการได้คุยกันเกิดขึ้นนะคะสำหรับคนที่เงียบๆหายไปหรือว่าสำหรับคนที่ไม่ได้คุยกัน ในระยะยาวสิ่งที่ควีนพูดเรื่องของการ commitment เนี่ยเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นในระยะยาวตราบใดที่คุณยังดำเนินใน journey ตรงนี้นะคะ ยังเลือกคนคนนี้อยู่ แต่ถ้าในระยะสั้นๆแบบ1 week เพราะว่าเราจะเว้น1 week สำหรับ episode ถัดไปถูกต้องไหมเออ1 week เนี่ยมันก็จะยังไม่ได้มีอะไรที่มันแบบ แบบเฮ้ยเป็นแฟนเลยอะไรเงี้ยยังแต่ควีนมองว่าในหัวเขาเนี่ยมี plan หลายอย่างที่เกี่ยวข้องกับคุณค่ะ ใจนึงเขาก็อยากจะขอเป็นแฟน แต่เขาก็มีความยึดติดว่าฉันขอความสมบูรณ์แบบก่อน ฉันขอประสบความสำเร็จก่อนอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวฉันจะ take action มากขึ้นขอเป็นแฟนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเบื้องต้นตรงนี้เนี่ยเหมือนเขาอะก็ยังคิดไม่ออกหรอกว่าจะทำยังไงอยากทำหลายอย่างมึงงั้นขอคุยละกันถ้าเกิดตอนนี้มันเงียบอยู่ มันมีโอกาสที่เขาจะมาส่องคุณนะคะมีโอกาสที่เขาจะมาทักหาคุณมีโอกาสที่เขาจะคุยกับคุณหรือว่ามีบทสนทนามีการพูดคุยกันเกิดขึ้นตรงจุดนี้นะคะนะ ที่แน่ๆค่ะก็คือเขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปในทิศทางที่บวกเพราะฉะนั้นคุณและเขาจะมีโอกาสได้คุยกันไม่ว่าจะเป็นการคุยกันแบบแชท balance กันหรือแชทหนักขวาหรือแชทหนักซ้ายหรือคุยกันสั้นๆหรืออะไรก็ตามแต่ทุกครั้งที่คุณและเขาได้คุยกันได้เห็น story กันมันคือจุดที่จะนำพาเป็นจุดเชื่อมโยงนะให้ความสัมพันธ์นี้เนี่ยนำไปสู่ committed relationship นะคะอย่างแท้จริงเลยนะคะบอกเลยค่ะว่าเขาเนี่ยมีความคิดหลายอย่างเกี่ยวกับคุณมากๆอยู่ในหัวแล้วเขาอยากจะทำหลายอย่างมากๆแต่ก็ต้องยั้งใจตัวเองไว้ก่อนเพราะว่าฉันขอโฟกัสที่ชีวิตของตัวเองหรือขอประสบความสำเร็จมากกว่านี้ก่อนนะคะและควีนก็รู้เลยค่ะว่าตราบใดที่คุณยังรอได้ในความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันจะมีการเฉลิมฉลองเกิดขึ้นนะคะทั้งคุณและเขาจะได้คุยกันได้ใกล้ชิดกันได้ไปเที่ยวกันนะคะและบางคนอาจจะมีโอกาสได้ไปเดทกันด้วยจะโทรหากันอะไรอย่างเงี้ยหนึ่งกลุ่มสำหรับบางคนนะคะขีดเส้นใต้ไม่ใช่ for everyone นะแต่ถ้าทุกๆคนได้โทรคุยกันได้เจอกันก็ดีมันก็จะได้แบบ ทำให้ความสัมพันธ์นี้ดีขึ้นนะคะบางคนอาจจะเป็น ชอบอ่านหนังสือรู้สึกว่าบางคนชอบอ่านหนังสือคุณอาจจะชอบเขาอาจจะชอบบางคนมีเลข9559อยู่ในเบอร์ด้วยนะคะนะมาก่อนจากกันอย่างแท้จริงเลยนะคะเรามาดูไพ่โลกสวยของควีนดีกว่าค่ะว่าไพ่โลกสวยของควีนเนี่ยอยากจะบอกอะไรค่ะ ใดๆก็คือนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะคะใครกดไลค์ใครกดแชร์ใคร subscribe ใครคอมเมนต์ขอให้คำทำนายเป็นจริงนะคะในทิศทางที่บวกนะ ใครที่เงียบหายไปขอให้เขาติดต่อมาใครคอมเมนต์นะคะใครที่กด thanks ให้ควีนขอให้บุญกุศลนี้หนุนนำให้คุณเนี่ยได้เขาเป็นแฟนอย่างรวดเร็วฉับพลันทันทีนะคะและใดๆนะคะคนของคุณเนี่ยบอกตามตรงว่าเฮ้ยเขามีแบบมีเป้าหมายในชีวิตเยอะเนาะบางทีก็ดูเย็นชาบ้างหนึ่งกลุ่มนะคะก็จะเย็นชาและมีเป้าหมายเหมือนกับพระเอกในนิยายของควีนนะคะนะนี่เลยนะคะนิยายนะคะ2เล่มจบในราคาเพียง599 บาทเท่านั้นค่ะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะใครอยากอุดหนุนควีนสามารถอุดหนุนได้ค่ะเรื่องราวน่ารักน่ารักนะคะของพระเอกนะคะคุณคาร์ลอสนะคะน่ารักมากจริงๆนะคะคุณคาร์ลอสเนี่ยเป็นพระเอกที่เย็นชาเหมือนกับคนของคุณเลยนะคะแล้วเป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิตมากๆแต่ถ้ารักใครแล้วคือรักจริงเลือกใครแล้วคือเลือกจริงแล้วนางก็เลือกนางเอกอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นเส้นทางรักของคนเย็นชาที่อ่านแล้วใจ fulfill มากนะคะนิยายเรื่องนี้เคยติด top อันดับหนึ่งในเว็บไซต์เด็กดีค่ะใครที่เคยอ่านโคมิโคนะคะก็จะเห็นนิยายเรื่องนี้เนี่ยเผยแพร่ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยฝากอุดหนุนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะใคร สั่งซื้อช่วงนี้นะคะควีนจะแถมฟรี this one เลยนะคะก็คือนี่เลยนะคะ ก็คือกล่องนะคะ เป็นกล่องที่ limited edition มาก ๆ เลยนะคะ และใครที่สั่งซื้อช่วงนี้นะคะควีนก็จะแถมลายเซ็นไปให้และส่งฟรีด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยห้ามพลาดเลยค่ะ มาเรามาดูกันต่อนะคะว่าคำแนะนำของไพ่โลกสวยนี้คืออะไรค่ะ
Kinda something like that Shakespeare would have wrote it, yeah. Romeo, I wish I could have met you. Romeo, I wish that I could text you.
โอ้โห บอกเลยนะคะว่าไม่ต้องเครียดในความสัมพันธ์นะคะ Free yourself ค่ะ It's time to take back control of your life นะคะ ไม่ต้องเครียดในความสัมพันธ์จริง ๆ นะคะ บางคนอาจจะอยู่ในช่วง separation บางคนไม่ได้คุยกัน บางคนไม่ได้เจอกันนะคะ ใจเย็นๆช้าๆได้พร้าเล่มงามในเมื่อใจเขาอยู่กับคุณขนาดนี้แล้วเนี่ย rush ไปก็ไม่มีประโยชน์อะไร มีแต่จะทำให้คุณกดดันตัวเอง แล้วก็เครียดเปล่าๆนะคะ สู้ชิลๆนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตอย่าง happy ดีใจมีความสุขนะคะ Reconciliation ค่ะ Someone from your past is returning to your life นะคะ Apparently ว่าคนของคุณนะคะ ต่อให้เงียบหายไปยังไงก็ต้องกลับเข้ามาในชีวิตอยู่ดีนะคะ energy บวกมากขนาดนี้แล้วเนี่ยขอให้คุณปลดล็อกตัวเองนะคะ ใครที่รู้สึกคิดมาก รู้สึกกังวล รู้สึกไม่สบายใจมาโค้ชกันได้นะคะ การโค้ชจะช่วยให้คุณรู้สึกสบายใจมากขึ้น แล้วก็ปลดล็อกปมในใจนะคะ บางคนอาจจะมีปมในใจ เช่นกลัวเขาไม่รักกลัวแบบเขาไปมีคนอื่นอะไรเงี้ยนะคะนะก็จะดีนะคะ ก็จะช่วยให้คุณปลดล็อกแล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดีในอนาคตนะคะ และนั่นคือสิ่งที่คุณควรจะทำคือการปลดล็อกตัวเองนะคะจาก energy เชิงลบ แล้วก็ชิลๆไปกับความสัมพันธ์ตรงนี้ คนที่ใช่ยังไงก็คือคนที่ใช่ต่อให้หายไปนานแค่ไหน ยังไงเขาก็ต้องกลับมาอยู่ดี เพราะเขาคือคนที่ใช่ของคุณ และนี่คือคนที่ใช่ของคุณอย่างแท้จริงค่ะ ก่อนจากกันนะคะมาดูอาหารที่คุณควรทานในสัปดาห์นี้ก่อนที่เราจะไปดูepisode ถัดไปกันนะคะ this one ค่ะก็คือไอศครีมเจลาโต้นะคะกินช่วงนี้เนี่ยเด่นดังปังเวอร์ความรักดีเยี่ยมนะคะ และ this one ค่ะก็คือวิปครีมนะคะสองอย่างนี้ค่ะจะช่วยเสริมดวงของคุณให้ปังปุริเย่มากขึ้นในช่วงนี้นะคะ หวังว่าทุกคนค่ะจะ enjoy ไปกับวิดีโอนี้นะคะ และถ้าหากว่าคุณอยากจะรู้ว่าเรื่องราวจริงๆของคุณเป็นอย่างไรนะคะ หลังไมค์มาหารือมาปรึกษามาพูดคุยมาโค้ชกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ใครอยากเปลี่ยนเบอร์อยากเพิ่มเสน่ห์ให้ตัวเองมาได้เลยนะคะ ใครอยากอุดหนุนนิยายของควีนนะคะ ก็ฝากด้วยละกันนะคะ ใน Line My Shop ไลน์เดียวกับดูดวงเลยนะคะ และนอกจากนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใครยังไม่กดกดด้วยนะ จะได้รับพลังงานดีๆอย่างต่อเนื่อง ได้รู้ภาคต่อของ episode ถัดไป และถ้าหากว่าคุณนะคะคอมเมนต์ให้ควีนควีนก็ขอให้คุณสมหวังในความรักนะคะ ใครที่ thanks ให้ควีน donate ให้ควีนเงินตรงนี้นำไปทำบุญควีนขอให้บุญกุศลตรงนี้หนุนนำให้คุณสมหวังได้คนนี้เป็นแฟนรวดเร็วฉับพลันทันทีทันใดนะคะอวยพรแล้วเป็นจริงเสมอนะคะสาธุ99 ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ See you all in the next clip video ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ See you all in the next clip video นะคะ Bye.